สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ ครับสวัสดีครับ
เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับวันนี้ภารกิจฟิชโชตามหาปลาเข้าสังกัด กับศูนย์ปลาสวยงามบางกอกฟาร์มหรือเรียกสั้นๆว่าบางกอกฟาร์มนะครับ ที่นี่เป็นไงพี่
ที่นี่เขาหรูหราอยู่แล้วอลังการอยู่แล้วครับ
เป็น
ไม่ต้องห่วง
ฟาร์มปลาคาร์ฟที่ พื้นที่ใหญ่มาก
ใช่ครับ
แล้วก็มีบ่อให้เราเลือก
Okay.
เยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวด้านในจะเป็นยังไงเราจะพาท่านไปดูกัน เดี๋ยวเรามาดูนะครับเราเข้ามาด้านในละ หน้าด้านเป็นยังไง
กูไม่เล่นกูไม่เล่นกูไม่เล่น
โอ้ไม่ช่วยกันทำมากินด้านหน้าเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน
กูเกียจเล่น
เดี๋ยวเรามา แนะนำปลาอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ไม่ต้องกินอาหารไม่ต้องมีน้ำไม่ต้องมีอากาศไม่ต้องมีอะไรเลยนี่เลย ดอกเด็กดอกเด็กเอาไปตั้งโชว์ไม่เปลืองอาหารสวยด้วยสวยวันนี้แล้วไม่มีถอด พร้อมสวยพร้อมลงประกวด ไปงานได้เลยแต่เขาไม่ให้เข้านะโอเค อ่ะเดี๋ยวด้านในนะครับเป็นบ่อปลาทั้งหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะคัดปลาเข้าสังกัดเราประมาณ 8-9 ตัวเป็นช่วงกลางปีซึ่งปลาก็จะเริ่มน้อยลงนะครับเพราะว่าปลาถูกเลือกลงไปเยอะแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราจะหาของดีๆไปให้ท่านผู้ชมชมกันวันนี้เราจะได้กลับไปกินหน่วยเดี๋ยวเข้าไปดูกันด้านในไปชมกัน ครับวันนี้เราก็อยู่กับคุณธนะแล้วครับผมสวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ คุณธนะเป็นใครผมไม่ต้องสัมภาษณ์ให้คุณธนะแนะนำตัวเองเลยดีกว่า
อ๋อครับ ครับครับผมก็เป็นเจ้าของของศูนย์ปลาสวยงามบางกอกฟาร์มนะครับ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 ผมครับ
ครับผม ครับถ้าเขาเป็นเจ้าของเราเขาไม่ให้เราเข้าเราเข้าไม่ได้นะครับ
อ่าครับ โอ้ไม่ถึงขนาดนั้นครับ
ครับคือวันนี้คุณธนะ
<laughs> สบายสบายครับอ่าครับ
ผมมีภารกิจฟิชโชก็คือภารกิจที่ผมจะหาปลาเข้าสังกัดของตัวเอง
อ่าครับ อ่าอ่าครับ อ่าครับครับครับ
ฉะนั้นเนี่ย
Okay.
ผมก็เลยต้องมาเฟ้นหาที่คุณภาพดีๆหน่อย
อืมอืมครับครับ
ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอันดับแรกผมเลือกผมก็พุ่งมาที่ ศูนย์ปลาสวยงามบางกอกฟาร์มเลยครับก็นั่นแหละครับ
อ๋อขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับครับยินดีต้อนรับครับครับ
คือความเป็นมาของ
อืมอืมอืม
บางกอกฟาร์มเป็นยังไงมาบ้างครับ
ครับ ครับที่นี่ก็จริงๆเราเปิดมาน่าจะเป็นต้นๆของประเทศไทยนะครับน่าจะประมาณ
ครับผม
41 ปีและปีนี้ปีที่ 41 แล้วนะครับ
โอ้โห
เราประมาณ 1982อะฮะประมาณวันแม่ฮะวันนั้นเปิดก็น่าจะ
ครับ 1982
41 ปี 42 ปีประมาณนี้อะฮะ
ผมยังเป็นวุ้นอยู่เลยเชื่อผมเปล่า <laughs> เชื่อผมเปล่า
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้นครับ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 
ครับก็ โหเปิดมานานมาก
อืมอืม ครับใช่ครับครับอืม
ใช่ไหมครับ คือเอาง่ายๆว่าผมเนี่ย
อืม
เข้าวงการปลาคาร์ฟเนี่ยเมื่อสัก 10 กว่าปีที่แล้วเนี่ย
อืมอืม อืมอืมครับ
ผมก็เจอตรงเนี้ยละ
อืมครับครับครับ
ผมก็มาอยู่ตรงเนี้ยคือ
อืมอืม
โหต้องบอกว่าเปลี่ยนไปเยอะ
ครับครับ
เปลี่ยนไปแบบ เยอะมากอะครับไม่ว่าจะทั้งหน้าตาพนักงานที่ดูอ้วนท้วนสมบูรณ์ขึ้นเราเอง
ครับครับ อ๋อ <laughs>
<laughs> ครับก็คือเปลี่ยนไปเยอะแล้วพัฒนาการของบางกอกฟาร์มมีเรื่อยๆเลยคร
ครับครับ อืม ครับ อืมอืมอืมครับครับผัมอืม
บผมอยากจะถามวิสัยทัศน์
อืมอืมอืมครับ
ของ คุณธนะอยู่ว่า
อืมอืม
อนาคตเนี่ยเราจะมีการปรับเปลี่ยนหรือการ จัดการยังไงภายในอนาคตของบางกอกฟาร์มบ้างครับ
ครับเราก็พยายามนำเข้าปลาที่มีคุณภาพนะฮะแล้วก็ปลาหลากหลายสายพันธุ์
ครับผม ครับ
คือเมื่อ2ปีที่แล้วนะครับ
ครับ
เราได้นำเข้าเขาเรียกว่าสายพันธุ์นะครับของปลาคาร์ฟประมาณ57สายพันธุ์
ครับผม โอ้โห
ซึ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของบางกอกฟาร์มนะครับใช่ใช่เพราะปกตินะครับถ้าคุณไปทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่จะมีแค่ประมาณ
ใช่ใช่ใช่เยอะมากอ่ะ
10 ถึง 20 สายพันธุ์
ครับ
แต่ปีนั้น2ปีที่แล้วนี่นำเข้ามา57สายพันธุ์แล้วมีสายพันธุ์ที่
ครับ
บางสายพันธุ์ผมยังไม่รู้ไม่ทราบชื่อเลยว่าชื่ออะไรน่าเป็นครั้งแรกใช่
ใช่ใช่ ผมเจอแบบเข้ามาเรื่อยๆต้องถามทุกทีว่าไอ้นี่สายพันธุ์อะไร
ใช่ครับแล้วปีนั้นขายดีมากเลยเพราะว่าหลายท่านลูกค้าเราที่เนี่ยบางท่านนี่เป็นลูกค้าตั้ง40กว่าปีเพิ่งเคยเจอสายพันธุ์นี้เป็นครั้งแรก
ครับ อืมใช่ใช่
นะครับผมก็เลยว่าโอ้โหตอนนั้นเราดีใจมากเราได้มาตั้งหลายสายพันธุ์
ครับ
เยอะมากเลยแล้วขายปีนั้นขายดีเลยครับถึงแม้เป็นช่วงโควิดก็ตามนะแต่เราที่นี่เราไม่ได้ปิด
ครับ อืม ใช่
เราก็คือขายดีปีนั้นขายก็ครับอืม
ครับครับคือจะบอกว่า
ครับ
คุณผู้ชมอ่ะลองคิดดูว่า
อืม
อันดับแรกผมรู้ว่าจริงๆอ่ะพอเราจะหาปลาคาร์ฟเนี่ย
อืมอืม
คิดถึงบางกอกฟาร์มเป็นอันดับแรก
อืมขอบคุณมากมากครับผมขอบคุณอืมอืมครับ
คือพอจะ search อ่ะ คือมันขึ้นเลยว่าบางกอกฟาร์มเป็นที่แรกแล้วประเด็นมันอยู่ที่ว่าบางกอกฟาร์มนำปลาเข้ามาเยอะมากหลากหลายสายพันธุ์หลากหลายวาไรตี้อ่ะครับใช่ไหมแล้วก็สนนราคาก็มีเรื่อยๆอ่ะครับมีราคาแตกต่างกันไป
อ๋อขอบคุณมากมากครับครับอืมอืม เยอะมากครับอืมอืมครับ ครับครับครับ ใช่ใช่ครับ คือที่นี่เราณตอนนี้ก็มีประมาณเป็นหมื่นกว่าตัวฮะแล้วสายพันธุ์ณตอนนี้คือก่อนหน้านั้นมีประมาณ57ใช่ไหมฮะแล้วทยอยขายไปแล้วแล้วตอนนี้มันก็น่าจะประมาณ30-40
ครับ ครับ
สายพันธุ์นะได้ครับแล้วก็มีทุกไซส์ฮะมีตั้งแต่ประมาณ10กว่าเซนจนถึงน่าจะประมาณผมว่า60-70เซนแล้วก็มีเราก็มี
ครับ อ่าฮะ ครับ ครับ
ทุกไซส์อะครับ
อ๋อ
ครับ
โหคือเยอะมากอ่ะฉะนั้นเนี่ย
ครับผม เยอะมากครับใช่ใช่ใช่ก็อยากให้นั่นครับ
มันเยอะจริงๆฉะนั้นมาปลามีเป็นหมื่นๆปลามีแค่พันตัวผมก็เลือกกันไม่พออยู่แล้ว
อืมอืม ครับ ครับครับ
วันนี้มีกันเป็นหมื่นเลยฉะนั้นเนี่ย
อืมครับ
ผมเอากลับบ้านอยู่แค่9ตัวเดี๋ยวเรามาดูกันว่า9ตัวนั้นหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวขออนุญาตคุณธนะไปคัดปลาก่อนแล้วเดี๋ยวขอผมอาจจะต้องมาขอราคาพิเศษจากคุณธนะ
ครับครับ ได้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 ครับอืม ครับ อ๋อ <laughs> ครับยินดีครับยินดีครับ
นะ ขอราคาแพงเป็นพิเศษ
อ๋อ ยินดีแล้วนั้นยินดีมากครับ
<laughs> ล้อเล่นครับล้อเล่น มาครับเดี๋ยวข้างในเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวให้คุณธนะขออนุญาตคุณธนะพาเดินไปชมฟาร์ม
ครับครับ ได้ยินดีมากๆครับยินดีมากๆครับยินดีมากๆครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เดี๋ยว ครับผมครับเดี๋ยวเชิญ ไม่รู้ใครเชิญใครอ่ะ
ครับ ครับครับ
แขกเชิญเจ้าของ <laughs> ครับผม
ฝั่งนี้ก่อนไหมฮะทางนี้ครับครับเชิญเชิญ
เดี๋ยวเราจะโชว์ skill ภาษาญี่ปุ่นวันละคำวันนี้
ครับครับ ครับครับ
ดูดิว่าเราจะเก่งขนาดไหน
วันละหลายคำเลยนะครับคำเดียวไม่พอโอเคครับเชิญเลยครับここはだいたいその値段はだいたい2000บาทですけどนะครับโอเคไหมฮะ
ครับ คิดว่าผมเข้าใจไหม ผมเข้าใจไหม
คือแปลเป็นภาษาไทยนะครับก็คือบ่อนี้ราคาประมาณ 2,000 บาทเริ่มต้นฟาร์มที่นี่นะครับก็ราคาเริ่มต้นที่ 2,000 บาทนะฮะครับ
ครับ คือให้เขาพูดเองแล้วให้เขาแปลเองมันง่ายกว่า
ครับครับ
ผมภาษาไทยผมยังไม่แข็งแรงเลยครับ
ครับผม โอเคก็เราก็เริ่มต้นจาก 2,000 นะครับอันนี้คือถูกสุดของเรานำเข้าทุกตัวของเราคือ
ครับผม
100% มาจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะประเทศญี่ปุ่นก็เริ่มต้นจาก
ครับ
2,000 แล้วก็จะมีตรงนั้นนะฮะ
ครับ
2,000 3,000 5,000 แล้วแต่ไซส์ของเขากับความสวยงามของปลาทุกชนิดนะครับไม่เหมือนกันนะฮะ
ครับ ครับแล้วแต่
ครับ
Okay.
คุณภาพของเขา
ใช่คุณภาพของเขาคือคุณภาพของปลาเพราะปลาคาร์ฟเนี่ยบางทีมันโทไซหมายความว่าอายุ
ใช่เพราะว่า ครับผม
1 ปีเท่ากันก็จริงแต่ว่า
ครับ ครับ
คุณภาพมันไม่เหมือนกัน
ครับ
สีสันมันไม่เหมือนกันไซส์มันไม่เหมือนกันหุ่นมันไม่เหมือนกันถูกไหมครับเพราะนั้นมันก็เลยกำหนดคือราคาไม่เหมือนกันนะครับครับผมครับผม
ครับ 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 อ๋อนั่นแหละครับ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเราเข้ามาหาเลือกดูได้ครับเราอาจจะตั้ง
ครับ
budget ขึ้นมาเป็นอันดับแรกก่อนแล้วเราก็มาหาในงบประมาณที่เรามีนะครับว่าโอเคในบ่อนี้เรามี
ครับ
budget อยู่ขนาดนี้เราก็หาปลาในบ่อนี้ที่ดีที่สุดที่อยู่ในบ่อนี้
ใช่ใช่ครับใช่ครับครับแล้วแต่
ใช่ไหมเพราะว่าบางคนจะบอกว่าเฮ้ยฉันมีเงินไม่เยอะ แต่ฉันอยากเลี้ยงปลานอก
ครับ
เราก็มีในเกรดลองราคาลองลงมาให้เรามาเลือกสรรมาเลือกช็อปลงไปสำหรับคนที่
ใช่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  ใช่ครับใช่
อยากจะเลี้ยงปลานอก
อืมอืม
ต้องบอกว่าปลาคาร์ฟนำเข้าก็คือ
อืมปลานอกจากประเทศญี่ปุ่น 100% ครับครับครับ
ใช่ครับก็คือ บินเข้ามาจากนู่นเลยไม่ใช่ปลาบินมาจากต่างประเทศเองนะปลาก็ต้องใส่มาในน้ำแล้วก็
อืมอืม ครับครับ
ชิปเข้ามา
ใช่ใช่ครับ
ไม่ใช่ปลาบินมาจากนอก
เออใช่ครับครับขึ้นนั่งเครื่องบินมาฮะนั่งเครื่องบินมาครับครับผมครับผมครับ
ครับผม ปลานั่งเครื่องบินมาครับ อันนี้เป็นบ่ออะไรครับคุณธนะ
ครับผม อันนี้เป็นบ่อที่เขาเรียกว่าโทไซคือมาด้วยกันเป็นโทไซนะก็คืออายุไม่เกิน1ปีแต่ว่าอันนี้จะเป็นรุ่นที่สวยที่สุดของเราก็คือราคาเริ่มต้นที่ประมาณ
ครับ ครับผม อ๋อ
20,000 นะฮะ
ครับผม
บ่อนี้เป็นบ่อโทไซที่สวยที่สุดของเราอะครับครับผม
ครับ ก็คือสวยของด้วยตัวเขาเองมาตั้งแต่กำเนิด
ใช่ ใช่ครับก็คือสวยในรุ่นของโทไซในอายุ 1ปีเนี่ยตรงเนี้ยสวยที่สุดของเราแล้วเริ่มต้นราคาที่ประมาณ
ครับ ครับอ๋อ
20,000
ครับแล้วก็
นะฮะครับ
คือมันจะถูกคัดแยกมาตั้งแต่ต้นทางแล้วว่าโอเคว่าอันนี้ปลาเกรดเท่าไหร่ปลาเกรดเท่าไหร่มันก็ถูกคัดแยกลงมาอีกที
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับคือเวลาเรามาสมมุติเรามาสมมุติว่าหลายพันตัวนะฮะหลายพันตัวเนี่ยเรามาถึงมันจะมีปนอยู่ว่าตัวนี้คือเกรด
ครับ
A ตัวนี้เกรด B อะไรอย่างเงี้ยฮะราคาไม่เท่ากันแล้วพอมา
อ๋อครับ
Okay.
ถึงที่นี่เราก็จะคัดไงฮะ
อืม
คัดสมมติปลาตัวนี้ราคา 2,000 ก็อยู่บ่อ 2,000 ราคา
ครับ
5,000 ก็อยู่ 5,000 ราคานึงแล้วอันนี้คือบ่อราคาที่
ครับ
20,000 ก็คือปลาที่สวยที่สุดในโทไซอายุไม่เกิน1ปีฮะครับผม
ครับ อ๋อโอเคฉะนั้น
ครับผม ครับ
ถ้าเราอยากจะหาปลาคุณภาพแนะนำบ่อนี้เลยครับ
ใช่แนะนำบ่อนี้นะฮะถ้าแบบปลาคุณภาพ
แนะนำ ราคา ลดลงอีกเท่าไหร่ครับคุณนะ
ก็เราสามารถลดได้10-20%นะก็น่าจะประมาณเหลือประมาณ 16,000 อะไรอย่างเงี้ยฮะ 16,000 หรือ
โดยประมาณแต่จริงๆอ่ะผมเห็นคุณภาพปลาในราคาที่เนี้ย
18,000อะไรประมาณนี้ฮะ ครับ อืม
มันคุ้มเลยนะกูเจอบาง
ใช่มันคุ้มมันไม่แพงครับไม่แพง
ตัวราคามันเกิน
ใช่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 เกินฮะราคาสวยมากเลยครับ
คุณภาพมันเกินราคา
แล้วพวกนี้ส่วนใหญ่เวลาโตขึ้นจะสวยมากครับเพราะว่าหุ่นมันจะดีมากหุ่นจะล่ำมากทุกอย่างดี
ครับ ใช่ใช่ แล้วอย่างเงี้ยอาสกิอย่างเงี้ยก็สวยโอ้โหงามเลยอ่ะตะข่ายคมใช่
ครับ ใช่ครับ มันจะเป๊ะทุกอย่างความสวยงามมันจะเป๊ะทุกอย่างนะครับครับ
ใช่ใช่ใช่ คือมันพร้อมไปเลี้ยงที่คุณแบบ
อืม
ซื้อครั้งเดียวแล้วจบ
ใช่ครับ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 เลย
ผม จะบอกท่านผู้ชมหลายๆครั้งครับพยายามช็อปปลาครั้งเดียวให้จบ
อืมอืมอืม อืมครับ
สำหรับพวกที่เปิดบ่อใหม่ๆแต่ว่าโอเคว่ามือเก่าๆก็แล้วแต่ซื้อตัว
อืมอืม ครับอืม
ละ ทีละตัว2ตัวไปใช่ไหม
อืมใช่ครับใช่ครับอืม
แต่ถ้า อยากเอาคุณภาพคุณภาพดีๆแนะนำครั้งเดียวแล้วจบแล้ว
อืม อืม
ที่นี่แหละครับสุดยอด
ครับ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 
ครับเดี๋ยวไปดูด้านในต่อไป
อืมครับ
อ่ะ เริ่มคัดปลาครับอันดับแรกเจ้าที่เขาก็ ลากอวนขึ้นมาให้เราทั้งหมดนะครับแล้วก็เราก็มาไล่คัดปลาเป็นรายตัวไปทีแล้วก็ อันดับแรกเอาขึ้นมาดูก่อนว่าเราชอบตัวไหนแล้วก็คัดแยกออกไปถ้าไม่ชอบแล้วค่อยเอากลับลงมาอันนี้อันดับแรกแล้วเดี๋ยวอันดับต่อไปก็ไปคัดเลือกจากในกะละมัง
Okay.
จากในบ่อยางขึ้นมาอีกทีหนึ่งครับผม ครับก็เป็นเราคัดเลือกมาแล้วปลาทั้งหมดจาก
ครับ อืม
ประมาณร่วมหมื่นกว่าตัว
อืมครับครับอืม
เราคัดเข้าสังกัดเราประมาณแค่9ตัวพอ
อืม ครับครับ
นะครับเพราะว่าหมดตูดแล้ว <laughs> ล้อเล่นครับก็คือเราต้องการ ไปเพิ่ม
อืม
ทัพของเรา
อืมครับครับอืม
ไปเพิ่ม คือไปเพิ่มบ่อของผมเองนะครับ
ครับครับ
นั่นแหละฉะนั้นเนี่ยเราก็เลือกแค่9ตัวเอาที่ดีที่สุด
อืมอืมครับครับอืม
Okay.
ก็คง
อืม
ผมคงต้องขอขอบคุณคุณธนาอีกทีนึง
อืมโอ้ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับยินดีเป็นอย่างยิ่งครับครับ
คือ ให้ปลาในราคาที่แบบ
อืมกันเองกันเองกันเองมากใช่กันเองมากแต่เราจะไม่บอกราคาครับ
เฮ้ยกันเองมากอ่ะคือแบบ คือเราจะไม่บอกราคาว่าเราเลือกซิปขนาดไหน
เออเออ เออใช่ใช่
ใช่ไหม
ครับครับเออเออเออ
คืออันเนี้ย ลดลงไปจากราคาที่เห็นเนี่ยจากคุณภาพปลาเนี่ยลดลงไปเยอะมากนะครับคือ
อืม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  อืมใช่ใช่คือให้
ด้วยความอนุเคราะห์ของคุณธนะก็คงต้องขอขอบคุณกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมก็
อืมครับ อืมครับครับอ๋อยินดีมากๆครับยินดีมากๆครับ
นะครับ
ยินดีที่มาอุดหนุนครับครับ
นั่นเนี่ยดูเลยหน้าตาปลา9ตัวกับการใช้เวลาคัดประมาณ2ชั่วโมง
อ๋อครับครับ
ผมมาตั้งแต่เที่ยงนี่4 โมงเย็นละ
อ่าครับครับ
นั่งกินข้าวอีกชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมงได้ปลาแค่9ตัวนะครับก็
ครับเออครับ
ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับคิดถึงปลาคาร์ฟนำเข้า
เออเออครับ เออ
คิดถึงบางกอกฟาร์ม
อืมขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ
ถูกไหมครับขอบคุณครับครับ สุดท้ายนี้ก็อยากให้พี่ธนะฝากอะไรถึงผู้ชมบ้างครับ
ครับ ได้ครับก็ถ้าสนใจนะครับปลาคาร์ฟจากญี่ปุ่นคุณภาพดีๆนะฮะของเราคือมาจากญี่ปุ่น
ครับ
100% นะฮะสนใจก็ติดต่อเรานะฮะศูนย์ปลาสวยงามบางกอกฟาร์มนะฮะก็อยู่ที่ถนนเลียบคลอง2นะฮะ102 ตรงข้ามกับ Safari World นะครับแล้วก็เราก็มี Facebook นะครับ Bangkok Farm เป็นภาษาอังกฤษนะครับ BANGKOK แล้วก็ FARM นะฮะกดนะฮะขอบคุณมากครับ
คร
ครับครับคัรับ
บผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนทุกๆอย่างนะครับผม
กดเยอะๆนะครับ ยิ่งกดยิ่งรวยครับ ขอให้คนกดรวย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 
ครับ ครับเดี๋ยวข้างหน้าเราจะพากันไปไหนติดตามเรากันไปเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณครับสวัสดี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 ครับไป
สวัสดีครับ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 ขอบคุณมากๆครับครับ
กลับเสียตังค์แล้วกลับบ้านได้
โอเค